ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งซุมนี่เฮ็ดอิหยังกันอีกแล้ว กูก็เงิดอยู่เบิ่ง มาฮอดนี่ก็มาบุกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เรือนเพิ่น
ขอมองได้จ้า
โอ้ย
มันบอกว่าเอาเลยมันบอกว่าเอาเลย
เมื่อกี้บท
พูดน่ะ
ตกมาให้ลูกนึง
แสดงว่าลูกเจ้า
มันมีหมากอยู่ติ
เห็นบ่
อุ้ยอยู่นี่ก็มีอุ้ยมีได้ต่อยแล้วอ่ะไม่ได้ต่อย
ได้แล้วค่ะพี่น้องสามหน่วย สามหน่วยสามหน่วย หมดเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนางเอกออมแอมนะคะ อยู่ที่ ว้าย แม่มึงลงมาแต่ละสามหลุดตัวนี้
เก็บแน่เก็บแน่
เราอยู่ที่บ้านนางเอกออมแอมนะคะ ที่ อุบลราชธานีค่ะพี่น้อง
เขาบอกปาก เขาบอกปาก
วันนี้เรามากินก๋วยจั๊บของแท้ของดีที่อุบลนะคะ
เอาแบบเป็นถุงเลยเนาะ
โอเคเบิ้ลต้นเลยเดี๋ยวฟ้องเนี่ยบอกเราว่าเอาไปเยอะ
โอ้ย
เอาไปเบิ้ลต้นเลย
วันนี้ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณน้องออมแอมนะคะเป็น ก๋วยจั๊บของกิน
มีอะไรกินบ้างล่ะอีเล่ไปไหนอ่ะ
โอ้ยกับข้าววันนี้
ปาด
ดูไปจ้าจ้า
ตับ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 
วันนี้มากินก๋วยจั๊บโดยเฉพาะแล้วเนี่ย
ขอบคุณสำหรับพี่สาวพี่ชาย
ปาดหวัดดีจ้า
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
สุดยอด
มามือใดก็อิ่มมือนั่นพี่น้อง
นี่แหละทีเด็ด
อีนางเอกคนสวยไม่ต้องสร้างภาพมาก ไม่ต้องสร้างภาพมาก
โอ้ยมีทอดไข่ด้วยเหรอ
โอ้โห นี่ค่ะปลามดทอดไข่ให้ปลามดเลยนะเนี่ย
ครับ ขอบคุณมากครับ
ใส่หอมกระเทียม
ป๋ามด
ครับ
อยากกินอะไรนะ เห็นบอกนะ
อยากกินไข่ต้ม
สั่งได้
ไข่ต้ม
แต่เป็นไข่เจียวก็ได้
ต้มให้เรา
วันนี้
บ้าบ้าบ้าไข่เจียวพอแล้ว
มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษนะ
ไข่เจียวพอขอบคุณมาก
ปาด
ครับ
เพิ่นสิเฮ็ดไข่ต้มไป
กินน้ำไข่เจียว
ขอบพระคุณเจ้าภาพ ขอบพระคุณน้องออมแอม
โอ้โหพี่ปันปันยังกินก่อน
แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะนี่ทีเด็ดคืออยู่ตรงนี้ค่ะ
อุ้ย อา ของที่ซื้อมานี่คือจังเป็นตลาดสดมาแต่ใจของเก่าๆคือจังซื้อสายใยเลย
ปาดอหย่างนี่ใส่กรอก ข้าวปุ้น
ว่าไงคะ
น่ากินหลายแห้ง
ตก น้ำตกบกล้าเลย
บรรยากาศคือดีมากเลยนะ
ปิดร้านต้อนรับน้องๆอีกแล้ว
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ขายเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย
ปากหม้ออะไรอ่ะ
อุ๊ย อันนี้ ขายไหมอ่ะอยากกิน
ปากหม้อ
ขายปะนี่ ขายปะยาย
ปากหม้อไปไหนจ้า
ครับปากหม้อพี่เอกก็ไป
กี่กล่อง
เดี๋ยวนี่จะเดี๋ยวแม่ต้องเอาไปก็ได้บางท่านี่เนี่ย
ไม่ต้องแกไปแล้ว
ใคร
พี่เอกไปแล้ว
ไม่ไปซื้อน้ำแข็งเฉยๆ เดี๋ยวมา
เพราะว่าเอาให้ทีมงานเขานำ อุ๊ยน่ากินมากเลยอันนี้พี่
ปาก
นั่น
ขาย
เออ
หม้อ
ก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นั่นก็กินเลย
น่ากิน
อันนี้พี่ขาย
เอา
ก็กินเลย
บอก
คือวางสัน
ใช่
อุ้ยไม่พวกหนูอุดหนุนได้ไหมอ่ะ
บอบอ
หนูซื้อเอง หนูเป็นคนอันนี้
ฮะ มี
เลี้ยงโอ้
เจ้าภาพอีกแล้ว
รอบก่อนก็กินนะ
นางเอกสาว
แต่ว่ามันหลายอย่างแล้วก็เลยแบบว่าไม่ได้กินอันนี้แหม
งวดก่อน
เขาก็เอาไปกินเขามีหลายอย่าง
งวดก่อนเอี้ยไม่ได้กินแต่ว่าเอี้ยก็อาจจะไม่ได้มา
ไม่ได้กิน
กินแต่ว่า
เพราะเลยไม่มา
สามารถอุดหนุนพี่สาวหนูได้นะคะอันนี้คือ
มันกินไม่อันนี้แหมเพราะมันหลายอย่าง
ปากหม้อยวน
แต่น่ากินมากเลย
พี่สูเป็นปากหม้อเป็นสูตรลับเลยของอุบล
อ่ะ อันนี้เจ้าบ้าน
ปลาสูตรลับของอุบลพี่น้อง
นี่หลงทางมาหรือเปล่าเนี่ย
แสดงว่า
เป็นแฟนคลับ FC ใครครับเนี่ยมาเนี่ย
ต้องอร่อยแน่นอนเลย
คนละแก๊งนะแก๊งนางฟ้า
ไม่ได้ไปชิมก่อนก็ได้
ฮะ
เอาไปเลย
เหรอ
หยิบไปเลยค่ะ
แล้วเป็นแฟนคลับ FC ใครเนี่ย เป็นแฟนคลับ FC ใคร โอ้โห นี่เอาตัวรอดเก่งยังไงครับ
เย้ สาวแบบนี้
สุดยอดเลย วันนี้มาชิม
ปากหม้อนะคะพี่น้องค่ะอุ้ย อร่อย แต่แซ่บเธอย่าย กินน้ำแน่
ชิมแล้วแม่ยาย
บอไปหาตัวเอง
นั่น
<laughs>
นี่ปากหมอผู้เดียวเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คือมีป่นปลากับผัก กินแล้วของอะไร ปันปัน
มีกระเทียมเจียวด้วยนะคะ
นี่
อันนี้รอบที่สองของน้องหญิงนะคะ รอบแรกก็มาแล้ว รอบนี้ก็อู้จัดเต็มอีกแล้วค่ะ
กินเลย
มีกาแฟอะไรไหม
อันนี้มันล้นน้ำกัน
กาแฟเย็นเหรอไม่มีเดี๋ยวเพราะว่า
ปากหม้อไงคะ
ไม่ได้ชงไว้อ่ะ
นี่ปากหม้อนะคะ
ได้ไม่แต่ FC น่ะถ้าใครที่แบบอยู่อุบลน่ะอยากสั่งเป็นค่ะอยากสั่ง ยูอันนี้กล่องเท่าไหร่
กล่องละ50จ้ะ
อันนี้50
อันนี้เบอร์หิวของมันบอนี่
เขาก็กินไว้เถอะ
ก็เห็นป่นปลา
ไว้
อร่อยมากเลย
เนี่ยนี่กินป่นปลาแล้ว
เอาแล้วสู
<laughs>
เลิศ
มาหิวแห้งเถอะย่ายเจ้า
ก่อนเพื่อนเลยค่ะเอามือไม่ได้กิน
นี่
เลิศเลิศเลิศนั่นแหละกี่ที่ไรนั่นแหละ
จะพูด
เขาเรียกคนหากินเอง
กี่ที่
เอาป่นปลาก็
ไม่ใช่ไป เขาให้เขาเก็บให้เขาเหนื่อยแล้วก็มารอกินฟรีอะไรอย่างเงี้ย
ป่นปลากับผักสด
ขอซิม
อันนี้ต้องใช้แรงในการกิน
ขอซิมซื้อๆแหม่
ไม่ น้อง
ใช่มันช่วยเก็บ
ป้าพี่ปันเองมะม่วงไข่
อร่อยมากเลย
บออันนี้ของพี่ซู มันเฮียลง
อันนี้ต่อยเอาเหรอคะ เลิศ
ดีแล้วเชียว
อื้อหือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผู้ใดนี่หัวแดงๆ
อร่อยมากเลย
เราต้องลองชิมนะคะ
ไม่
ชมพู่อย่าเพิ่งกินเยอะมันจะกินก๋วยจั๊บไม่ได้เพราะมันเป็นแป้ง
แต่อร่อยมาก
นี่ไงหนูก็จะกินนี่
อะไรว่าอร่อย
อืมอร่อย
โครงหมูทอดแต่เสียใจด้วยเพราะว่ากินคนเดียวหมดไปเลย
อยู่ไหนที่โครงหมู
สามสี่คน
ป้าไปซื้อแล้วกินปนหิวหิวไหมคะมากินอันนี้ก่อนลองท้อง
มีหัวปนอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่เอากับข้าวเลย
วันนี้เว้ยรถแห่ก็มานะครับผม
แกะไม่ได้
เป็นผัดกะเพรานะจ๊ะ ไข่ก็ทอดแล้ว
น้องอิงยกไปเลย
อันนี้มันไม่เท่ากับจานจานละจานใหญ่
ฉันจะกินก๋วยจั๊บอร่อยอร่อย
อันนี้แกงนางฟ้าเนาะ
ผัดกะเพราอู้น่ากินมาก
มั่นใจอยู่บ่
แล้วนอนมารับเต็มเพื่อนอยู่ว่าทีมงานสิมาไปเลยค่ะ
น่ากินมาก
อิ่มก็ไม่กินแค่นั้นแหละค่ะจบเพราะว่าอิ่มแล้ว อันนี้คือหิว
ลมปากหม้อ
ทอดไข่
ปลาโมดเดี๋ยวพี่สาวหนูจะต้มไข่ให้
ทอดไข่ก็น่ากินมากเลยอ่ะ หอมมาก
เดี๋ยวรอก๋วยจั๊บนะคะ อันนี้กะเพราค่ะ
หอมแบบสมัยเก่ามากเลยทอดไข่หอมแบบแซ่บ
อันนี้สูตรแบบนี้เลย
โทรเรียกเจเล่เลยค่ะ
อยู่ต่างอำเภอใจมาก
โอ้ทุกคนดูพี่ปันปัน พี่ปันทำอะไรอ่ะ ไม้แข็ง ชมพู่
พี่น้องนี่สมัครแขกผู้สมัครเจ้าภาพไง ขอบคุณบ้านฮักของน้อง ออมแอมนะคะนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ขอบคุณพี่สาวพี่ชาย ทุกคนเด้อนะคะมือนี้ที่ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
ไปก่อนเลยไอ้หนูกินก่อน
เมื่อสาวหน่อยเป็นบางที่เป็นบางส่วนนะคะขอบคุณมากเลยผู้ใดกินมากอะไรกินเด้อผู้ใดบ่มากกับน้ำกลนมาเด้อ
อร่อยมากเลย
ไอ้แต่ยายไปเอาช้อนมาไหนแต่ยาย
เนาะ แป้งนิ่ม
ตามช่องซูซายาน้ำเด้อค่ะเด้อสาวน้อย ขอรอเลยพี่บอล ซูซายายละเปิน
เอาไปเที่ยว
ซูซายาย
ลำเพลินเอาไปเที่ยว
ลำเพลิน Official นะคะ ขอบพี่บอลเถอะอยู่โอเคค่ะสวัสดีครับ ไปแต่งก็เลิก
แรงมีงานต่ออยู่อำเภอ เดชอุดม
โอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า